ครับต่อประเด็นในเรื่องของการผลักดันกระบวนการงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ย สู่ภาคีเครือข่ายนะครับ ในจังหวัดลำปางแล้วก็นอกจังหวัดลำปางเนี่ย ลุงหนานอยากเล่าฟังว่ามันมีอยู่ อยู่สามขั้นตอนนะครับสำหรับงานผลักดันกระบวนการงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น สู่เครือภาคีเครือข่าย ทำงานให้สำเร็จผลเนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ อู้ฟังนะครับ ก็ กิจกรรมในเรื่องของการอู้ฟังก็ผ่านงานบรรยายพ่องผ่านงานประชุมพ่อง ของเครือข่ายพ่องหรือว่า นำเสนอใน สถานการณ์ที่มีการแลกเปลี่ยนต่างๆในในพื้นที่ในจังหวัด บ่ว่าเวทีแลกเปลี่ยนของจังหวัดเวทีแลกเปลี่ยนของเครือข่ายอย่างต่างๆนี่คือหลักการการอู้ฟังเนาะ อูในส่วนของ ข้อดีข้อเสียแล้วก็กระบวนการแล้วก็ขั้นตอนในการทำงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ยว่ามันเกิดประโยชน์อย่างกับหมู่บ้านและชุมชนพ่องนะครับ ในส่วนที่สองก็คือทำให้ดูนะครับ กิจกรรมต่างๆที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยเมื่อนานมักจะหอบหิ้วเอาหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับการถ้าทำประเด็นเรื่องการจัดการทรัพยากรก็เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการการจัดการทรัพยากรเนี่ยลงไปตัว นะครับในเวที ก็เบื้องต้นก็ไปไปดูลุงหนานทำงานก่อนทำให้ดูก็คือทำเป็นแบบอย่างให้ดูว่า ทำเวทีชุมชนเนี่ยทำจะได้ตั้งคำถามจะได้แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนจะได้แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมกับเวทีให้เกิดการลื่นไหลได้จะได้เนี่ยก็คือลักษณะแบบว่า ทำให้ดูนะครับอพอเปิ่นหันหันกระบวนการหันวิธีการแล้วเนี่ยก็ทดลองให้เปิ่นได้ได้ action ก็คือได้ปฏิบัติการในพื้นที่ก็เริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆนะครับตั้งคำถามง่ายๆจับประเด็นอย่างต่างๆนี่ก็คือหลักการการทำทำให้ดูตัวที่สามเนี่ยก็คือชูให้หัน ชูให้หันนะครับ ชู ชูผลสำเร็จของกระบวนการในการทำงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ยว่ามัน มันสำเร็จผลจะได้นะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เนี่ยให้เจ้าบ้านเนี่ย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ปรับตัวสู่กระบวนการเฮียนหู้ได้จะได้เนี่ยก็คือ สุดท้ายเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือต้องชูรูปธรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเป็นหมู่บ้านน้ำร่องหมู่บ้านต้นแบบ พอเอากระบวนการงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นไปแล้วเนี่ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวได้รับรางวัลนั่นรางวัลรางวัลนี่อย่างต่างๆแล้วก็ ข้อมูลที่ได้จากการเก็บ เก็บข้อมูลจากอาหารจากป่าเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยเศรษฐกิจดีจะได้แล้วก็มีความสุขจะได้แล้วก็มีความสามัคคีจะได้แล้วก็เกิดการมีส่วนร่วมแล้วก็ขยับไปสู่เรื่องของการสร้างภาคีเครือข่ายได้จะได้อันนี้คือหลักการที่ลุงหนานทำอยู่ซึ่งสุดท้ายมาเนี่ยกระบวนการถึงสาม สาม สามกระบวนการสามขั้นตอนก็คือหนึ่ง อูฮือฟังทำฮือดูแล้วก็ชูฮือหันเนี่ยพอทำผลิตซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปเนี่ยชุมชนก็เกิดความเชื่อมั่นชุมชนก็เกิดความศรัทธาแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็เกิดการยอมรับผลดีที่สุดของปีเลี้ยงก็คือเวลาเขา ทำจริงพูดจริงทำจริงแล้วก็จี้หันรูปธรรมที่มันเกิดประโยชน์ขึ้นจริงเนี่ย ก็เกิดศรัทธาต่อปีเลี้ยงเวลาเขาขอความร่วมมือ ก็จะมีก็จะเกิดการมีส่วนร่วมนะครับคือความร่วมไม้ร่วมมือนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจของของพี่น้องเจ้าบ้านได้นี่คือหลักการในการทำงานที่ลุงหนานทำแล้วก็ค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จครับ